ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตกรางวัลโค้ชอาร์เนอร์ลิเวอร์พูลจอจับกุนซือต่อสัญญาลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวจอขยายสัญญาให้กับอาร์เนอร์สล็อตพร้อมเพิ่มค่าแรงหลังกุนซือดัตซอแวลพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกสล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ถูกลิเวอร์พูลดึงตัวมารับงานแทนเจอร์เก้นคล็อปที่สละเก้าอี้และเขาสร้างเซอร์ไพรส์พาทีมลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าทึ่งโดยถึงขณะนี้หงส์แดงต้องการชนะอีกเจ็ดจากสิบนัดที่เหลือก็จะได้ชูโทรฟี่เนื่องจากนำหน้าอาร์เซนอลมากถึงสิบสามแต้ม นอกจากนี้สล็อตยังพาทีมได้ลุ้นซิลถ้วยคาราบาวคัพและแชมเปี้ยนลีกเช่นกันแม้โอกาสคว้าสี่แชมป์จะจบไปแล้วหลังเรดแมชชีนพ่ายต่อพลีมัธในเกมรอบสี่จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของอดีตโค้ชทีมเฟยนูร์ดซึ่งเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลสามปีเมื่อช่วงซัมเมอร์เดอะเทเลกราฟสื่อเมืองกังหันลมระบุเมื่อสองมีนาคมว่าทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จ่อต่อสัญญาให้นายใหญ่คนเก่งเพิ่มอีกแม้เขาจะเหลือสัญญาอีกสองปีพร้อมกันนี้สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าลิเวอร์พูลจะเพิ่มค่าจ้างให้กับสล็อตโดยสโมสรจะพิจารณาถึงจำนวนโทฟี่ที่เขาสามารถนำมามอบให้กับถิ่นแอนฟิลด์ได้ทั้งนี้เดอะเทเลกราฟเผยว่าสล็อตได้ค่าแรงจากหงส์แดงปีละแปดล้านยูโรขณะที่คล็อปรับค่าจ้างจากสโมสรในซีซั่นสุดท้ายสิบแปดล้านยูโร พอกอสจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของทีมลิเวอร์พูลในการเสริมทีมสำหรับซัมเมอร์นี้หงส์แดงได้ทำการวางแผนที่จะทำการปรับปรุงทีมครั้งใหญ่ในตลาดซื้อขายในหน้าร้อนนี้เอาไว้แล้วและอาร์เนอร์กับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่เสมอในเรื่องนี้และทางเจ้าของสโมสรเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเองก็พร้อมที่จะทำการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองก็ได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนเกี่ยวกับเป้าหมายในการเสริมทีมของพวกเขาไปแล้วด้วยในช่วงซัมเมอร์และผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายหลายๆคนได้รับการติดต่อไปบ้างแล้วเช่นกันและรายชื่อยาวๆที่เป็นตัวเลือกนั้นก็ถูกจัดทำขึ้นเป็นเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาแน่นอนว่าปัญหาในเรื่องการเสริมทัพว่าจะเล็กหรือใหญ่อาจจะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เฟอร์กิลฟานไดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกด้วยแต่จนถึงตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลยังคงมีความหวังว่าพวกเขาจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งสามคนออกไปได้ในที่สุด เทเลฟุตและเกตเฟรนด์ฟุตบอลนิวส์รายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงมีความต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปและเขาก็จะไม่เปิดโอกาสเจรจากับสโมสรใดๆเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาข้อตกลงล่วงหน้าที่อาจเกิดขึ้นในการย้ายทีมของเขาในอนาคตข้างหน้านี้ความตั้งใจของซาลาห์ก็คือการอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปและนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขาคิดถึงอยู่จนถึงตอนนี้สาเหตุที่สื่อในฝรั่งเศสมาเล่นข่าวเรื่องสัญญาของซาลาห์นั่นเป็นเพราะว่าเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกครั้งนะครับในเวลานี้ เบนบัสเซกรายงานว่าแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยที่สโมสรลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินในจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับการย้ายตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าหงแดงจะชื่นชมในตัวของกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มากก็ตามและด้วยทีมที่แสดงความสนใจในตัวของเขาอย่างเชลซีอาร์เซนอลบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกก็ทำให้นั่นน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นการมองหาตัวเลือกอื่นจึงเกิดขึ้นและดูเหมือนว่าผู้เล่นที่มีสไตล์ที่ใกล้เคียงกับอีซักและมีความสามารถที่จะพัฒนาไปได้ดีเช่นกันนั่นก็คืออูโกเอกิติเกกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตที่กำลังได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นมาในเวลานี้อัตราการทำงานและการยิงประตูของเอคิติเก้นับว่าน่าสนใจอย่างมากเมื่อเทียบกับแฮร์รี่เคน สิบหกจุดสาม เท่านั้นที่มีค่า เอ็กซ์ จี สูงกว่าเอกิติเก้ สิบหกจุดสอง ในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้นอกจากนี้ศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรยังติดอันดับกองหน้า สิบ อันดับแรกที่มีอัตราในการยิงแอสซิสต์ได้ สามจุดหก เขามีความเร็วสูงสุดเป็นอันดับที่ ห้า ในกลุ่มแนวรุก สามสิบห้าจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงและการทำงานที่น่าทึ่งในการวิ่งครอบคลุมในสนามมากกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อ เก้าสิบ นาทีอีกด้วย อิสมาเอล มามูดรายงานว่าไรอัน บาเบลอดีตปีกลิเวอร์พูลเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์จะต่อสัญญากับสโมสรต่อไปส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีโอกาสสูงมากที่จะย้ายออกจากทีมไปหลังสิ้นสุดในสัญญาปัจจุบันในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับผมแล้วผมเชื่อมั่นว่าซาลาห์กับฟานไดค์จะอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอนผมชอบอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่จะหาใครมาแทนที่เขาแม้ว่าเขาจะมีความสามารถมากก็ตามและไม่มีใครเหมือนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกแล้วแต่ผมคิดว่ามันง่ายกว่าที่จะหาใครมาแทนที่เขาในตำแหน่งของเขาแบ็คขวามากกว่าที่จะหาใครมาแทนที่เซนเตอร์แบ็กระดับโลกอย่างฟานไดค์หรือแนวรุกที่ยิงประตูได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ประตูขึ้นไปอย่างโมซาลาห์หลายคนน่าจะมีความคิดเห็นคล้ายๆกับบาเบลเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าเทนไม่สำคัญและไม่เก่งอย่างที่เขาบอกเลยไม่มีใครจะมาแทนที่เทนได้แน่ๆจากนี้ถ้าย้ายไปแต่ด้วยตำแหน่งของเขายังพอมองหาใครมาเล่นได้เล่นได้ไม่ได้หมายความว่าแทนได้แต่กับฟานไดค์และซาร่านี่แตกต่างกันจริงๆในตำแหน่งที่พวกเขาเล่นนะครับ โคดี้ กัคโปแนวรุกของหงแดงลิเวอร์พูลชี้ว่าทีมไม่ควรจะต้องไปสนใจผลงานของทีมอื่นและต้องตั้งหน้าเก็บชัยชนะของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเราไม่ควรไปสนใจคนอื่นในแบบที่ว่าถ้าพวกเขาชนะเราต้องชนะหรือว่าเราจะต้องชนะทุกเกมแต่เราก็คงไม่โกหกว่าไม่ได้สังเกตเลยว่าซิตี้กำลังมีปัญหามากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเราต้องจดจ่อกับเกมของตัวเองและพยายามเอาชนะในทุกเกมเพราะรู้ดีว่ามันจะยากแค่ไหนและทุกเกมเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วเราต้องชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และหวังว่าเราจะคว้าแชมป์ได้ในตอนท้าย อดีตแข้งหมอผีชูบาเลบาดีพอเล่นให้หง แบนาชูตองอดีตกองหน้าทีมชาติแคเมรูนมั่นใจศักยภาพของกาลอสบาเลบา มิดฟิลด์ของไบรตันมีดีพอที่จะเล่นให้ยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูล ไบรตันทุ่มเงิน ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ดึงบาเลบามาจากลิวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนมีข่าวว่าเชลซีรวมถึงหงแดงให้ความสนใจ เมื่อถูกถามถึงอนาคตของบาเลบาทางชูตองกล่าวกับแอฟริกาฟุตว่าเรื่องค่าตัวไม่ได้รบกวนเขา เขามีแนวคิดที่ดีได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพ่อและแม่ของเขา ผมไม่คิดว่าเขาจะกังวลกับเรื่องค่าตัว คำถามก็คือเขาพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า การอยู่กับไบรตันอีกปีไม่ใช่ปัญหา แต่ผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะย้ายทีมแล้วจริงๆผมอาจจะตอบคำถามแตกต่างออกไปหากเขาเล่นในลีกระดับอื่น ผมรู้สึกว่าการอยู่กับสโมสรเดิมอีกปีเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด แต่นี่เป็นฤดูกาลที่สองของเขาในอังกฤษ และถ้าสโมสรดีที่สุดในประเทศสนใจ มันก็เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าบาเลบามีดี สำหรับผมแล้วลิเวอร์พูลคือทีมที่เหมาะสมกับเขาที่สุด และผมไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่านี่คือทีมดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และเป็นหนึ่งในทีมที่แกร่งที่สุดในยุโรป ระบบการเล่นของอาร์เนอ สล็อตเหมาะกับเขามาก ลิเวอร์พูลเป็นทีมเล่นเกมบุก กดดันสูงและเปลี่ยนเกมเร็ว เรารู้ว่านี่คือสโมสรที่ไว้ใจผู้เล่นอายุน้อย และมอบความรับผิดชอบให้กับพวกเขา กับเชลซีผมไม่แน่ใจเท่านั้น มันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี ทีมกำลังมีฤดูกาลที่ดีแต่ยังตามหลังลิเวอร์พูลหนึ่งเก้า และผมคิดว่าบาเลบามีคุณสมบัติที่จะเล่นให้กับหนึ่งในทีมดีที่สุดในอังกฤษได้ เขาพร้อมแล้วและเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้ มีใครทายถูกไหม ย้อนดู สิบเอ็ด กูรูฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย และแชมป์มีโอกาสสูงที่จะตกเป็นของลิเวอร์พูล หลังเล่นไป ยี่สิบแปด นัดมี หกสิบเจ็ด คะแนนทิ้งอาร์เซนอลไปถึง สิบสาม แต้ม โดยที่ปืนใหญ่ลงเตะน้อยกว่า หนึ่ง นัดช่วงก่อนเปิดซีซั่นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกได้นำอดีต สิบเอ็ด นักเตะอย่างไมเคิลโอเว่น ดาเรนเบน ทิมเชอร์วูด เชกิฟเว่น มาร์คชวาเซอร์ ดอนฮัตชินสัน เจอร์เมนเดโฟ แมตต์ฮอลแลนด์ และลีออนออสแมน มาฟันธงแชมป์ อย่างไรก็ตามทั้ง สิบเอ็ด คนไม่มีใครมองว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ได้เลย โดยมี แปด รายเชื่อว่าแชมป์จะตกเป็นของแมนซิตี้ ส่วนอีก สาม รายให้อาร์เซนอล ผลทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกของ สิบเอ็ด กูรูก่อนเปิดซีซั่น ไมเคิลโอเว่น อาร์เซนอล คาเดนคานี่ แมนซิตี้ ดาเรนเบน อาร์เซนอล ทิมเชอร์วูด แมนซิตี้ เชกิเว่น แมนซิตี้ มาร์ชวาเซอร์ แมนซิตี้ ดอนฮัตชิสัน แมนซิตี้ แมตต์ฮอลแลนด์ แมนซิตี้ ลีออน ออสแมน อาร์เซนอล ชอนไรท์ฟิลิป แมนซิตี้ เจอร์เมนเดโฟ แมนซิตี้ นักข่าวดังชี้อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลมีแผนปล่อยจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ให้ย้ายทีมแบบยืมตัวในซีซั่นหน้าเพื่อรั้งอลิสซอนให้อยู่กับสโมสรต่อสล็อตกุนซือดัตเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับมามาดัสวิลลี่เอาไว้แล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ปล่อยมือกาวทีมชาติจอร์เจียให้เฝ้าเสากับบาเลนเซียต่อไปก่อนย้ายมาสวมชุดหงแดงในซีซั่นหน้าอย่างไรก็ดีด้วยเหตุที่อลิสซอนผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลยังโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนียวหนึบประกอบกับควีวินเคลเลอร์ในทวารมือสองมีผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นกันในช่วงที่จอมเซฟชาวเมืองกาแฟล้มเจ็บจึงส่งผลให้สล็อตต้องคิดหนักถึงการจัดวางตำแหน่งนายด่านตาข่ายสำหรับซีซั่นหน้าต่อกรณีดังกล่าวแกรมเบลลี่ผู้สื่อข่าวเผยเมื่อสองมีนาคมว่าสล็อตมีแนวโน้มเปลี่ยนใจส่งนายทวารคนใหม่ค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้ย้ายออกไปแบบยืมตัวในซีซั่นหน้าผมไม่ปิดโอกาสที่อลิสซอนจะเป็นมือหนึ่งต่อในซีซั่นหน้าและมามาดัชวิลลี่จะย้ายออกไปแบบยืมตัวอีกซีซั่นเบลลี่เผยผมจะทึ่งมากหากมามาดัชวิลลี่จะยอมรับตำแหน่งนายทวารมือสองในปีที่จะมีฟุตบอลโลกพวกเขาจะปล่อยเขาออกไปแบบยืมตัวและทีมนั้นจะต้องจ่ายค่าแรงให้เขามันไม่ใช่สถานการณ์ที่เสียหายผมคิดว่าหากอลิสซอนอยู่ต่อมามาดัชวิลลี่จะย้ายออกไปแบบยืมตัว ทางนี้นายทวารวัย ยี่สิบสี่ ปีซึ่งรับใช้ทีมชาติจอร์เจียมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดเฝ้าเสาให้ทีมค้างคาวในเกมลีกกระทิงดุไปแล้วเกินกว่า หนึ่งร้อย นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากดินาโมทบิลิซีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลยิ้มหวาน นิวคาสเซิลไร้แอนโทนีกอร์ดอนชิงคาราบาวครับกอร์ดอนมีฟอร์มในซีซั่นนี้ที่ยอดเยี่ยมกับนิวคาสเซิลแต่เกม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า นัดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมเขาโดนไล่ออกจากจังหวะยกแขนปะทะใส่ศีรษะช่องพอฟานเฮเก้กองหลังทีมนกนางนวลช่วงท้ายเกมก่อนที่ทั้งสองทีมซึ่งเหลือนักเตะสิบคนเท่ากันเนื่องจากทาริกแลมตีได้สองเหลืองในช่วงทดเวลาจะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งและต้องต่อเวลาพิเศษโดยแดนนี่เวลเบกเป็นฮีโร่ซัดให้ทีมเยือนกำชัยสามต่อสองในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อการโดนตะเพิดของกอร์ดอนส่งผลให้สตาร์ทีมชาติอังกฤษของทีมเซนต์เจมส์พาร์คติดโทษแบนสามนัดซึ่งหมายความว่าเขาจะพลาดนัดชิงดำถ้วยคาราบาวคัพปะทะกับลิเวอร์พูลวันที่ สิบหก มีนาคมนี้เช่นเดียวกับเกมพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ สิบ มีนาคมและนัดเฝ้าบ้านฟาดเกือกกับเบรนท์ฟอร์ดวันที่ สอง เมษายนก่อนหน้านี้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่นิวคาสเซิลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลทีมของเอ็ดดี้ ฮาวมีอันต้องขาดอเล็กซานเดอร์อีซักที่บาดเจ็บมาแล้วทั้งๆที่กองหน้าทีมชาติสวีเดนกำลังสอยตะข่ายได้อย่างร้อนแรงและส่งผลให้หงแดงกำชัยไปแบบนิ่มๆ สองต่อศูนย์ ทะยานเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้นทุกทีขณะเดียวกันในนัดชิงถ้วยคาราบาวคัพปี สองพันยี่สิบสาม ที่แมนเต็ดชนะนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ ทีมอีสานไม่อาจส่งกอร์ดอนลงเล่นได้เนื่องจากเขาติดคัพไทหลังย้ายทีมในช่วงกลางปีและลงเล่นรายการนี้ให้กับเอเวอร์ตันไปแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ